สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจพี่จัสมินกับน้องแดเนียลพาเพลินครับ คลิปนี้สำหรับคนกรุงเทพฯครับ สำหรับผู้ที่ทำงานอยู่กรุงเทพฯนะครับ เรามีอารมณ์ที่ว่าคิดถึงบ้านเฮาครับผม เทศกาลดำนาหรือว่าหน้าฝนของบ้านเฮานะครับ นี่ครับผม ยามมื้อแลงครับ เสียงกบ เสียงเขียด เสียงแมง เสียงนกนะครับ เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมง เกือบจะทุ่มหนึ่งนะครับ นะครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ มีน้ำอยู่ในตะกร้านั่นนะครับเนาะ ฝากอยากให้คนที่ทำงานอยู่กรุงเทพฯนะครับ ได้เบิ่งบรรยากาศบ้านเฮานะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ เบิ่งยามใดก็มีความสุขครับ บรรยากาศจั่งซี้สบายหูสบายตา ได้กินน้ำ ได้กินดินที่ถืกไอฝนนะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกเมิดคืน เมื่อคืนเนี่ย นี่ครับ อันนี้คือค่ำแล้วครับเนี่ย เข้าบ้านเข้าซ่องกันแล้ว ผู้เพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นา ผู้นอนไฮ่นอนนาก็มีแล้วครับ นะครับ อีกจักบ่กี่มื้อ บ่พอเดือนดอกเนาะ เทศกาลปักเบ็ดสิมาเลยครับบัดนี้ หาปลายามมื้อแลงก็ต้องมาแล้ว เลยอยากถ่ายคลิปนี้ วิวนี้ให้พี่น้องที่อยู่กรุงเทพฯ ไปทำงานต่างจังหวัด ทำงานเมืองนอกเมืองนาได้เห็นนะครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ ว่ามันเป็นจั่งใด สิคือเก่าบ่ บางคนเบิ่งแล้วเพิ่นอาจสิน้ำตาไหลก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดบ้านเจ้าของ บรรยากาศดีแฮงครับ ได้ยินเสียงกบ เสียงเขียด เสียงแมงฮ้องครับ คันแม่นสมัยก่อนเพิ่นก็สิเอางัวเอาควายเข้าคอกนะครับ ส่ำนี้เนาะ เห็นพอลางๆ เพิ่นก็สิเข้าคอก เอางัวเข้าคอก บัดมาก็พัฒนามาเนี่ยก็เป็นเสียงรถไถนาแล่นเข้าบ้านนี่บัดนี้ พัฒนาขึ้นมาอีก รถไถนาก็เริ่มสิหายไปแล้วพี่น้อง เหลือแต่ได้ยินเสียงสูบน้ำรถไถนาก็ได้ เป็นรถอีแดงอีส้มบัดนี้ สิหลายบัดนี้ครับ เฮ็ดนาคุมื้อนี้ก็สิแล้วเร็ว ย้อนรถอีส้มนี่ล่ะ ครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ เอาเสียงเขียดเสียงแมงมาฝากพี่น้องที่อยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย เมืองนอกเมืองนา หาผู้ใดเลื่อนคลิปมาเจอก็มาฟังนำกัน มาเบิ่งบรรยากาศกลิ่นไอนาท้องทุ่งนาของเฮานำกันนะครับเนาะ พ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม ฝากติดตามนำนะครับเด้อ เพจพี่จัสมินกับน้องแดเนียลพาเพลินครับผม สวัสดีครับ